เรื่องราวสยองขวัญ ชายแก่ปริศนา เรื่องนี้เกิดขึ้นในบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ขอเกริ่นก่อนนะครับว่า เจ้าของบริษัทคนนี้เนี่ย แกเนี่ยชอบเล่นของเก่า ชอบสะสมของเก่า ชนิดที่ว่าถ้ามีของโบราณหรือของเก่าที่ไหนเนี่ย ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แกเนี่ยก็จะต้องดันด้นไปซื้อมาครอบครองจนได้ มีอยู่วันหนึ่ง แกเนี่ยได้ข่าวมาว่า มีบ้านเรือนไทยโบราณหลังหนึ่ง ซึ่งเจ้าของเนี่ยได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ลูกหลานก็ไม่ได้มีเวลาไปอยู่ ก็เลยปล่อยร้างมานานหลายสิบปี ต้องการที่จะขาย แกก็เลยชวนผมกับคนงานเนี่ยไปดู พอดูเสร็จสรรพ แกเนี่ยชอบบ้านหลังนี้มากๆ แกก็เลยตกลงซื้อขายกันเรียบร้อย แล้วจ้างคนมารื้อเป็นส่วนๆ แล้วเอาไปประกอบในพื้นที่ว่างหลังบริษัท แกบอกว่าแกเนี่ยจะต่อไว้อยู่เอง
มีบ้านหลังนี้เนี่ย
ตกแต่งนิดหน่อยเนี่ยก็น่าจะสวยอยู่
พี่ก็ว่าจะต่อไว้อยู่เอง
ผมก็เลยแบบ
ตกแต่งนิดหน่อยเนี่ยก็น่าจะสวยอยู่
เออ ก็ แล้วแต่แกเลย เจ้านายอยากได้อะไรก็ตามสบายเลย แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับบ้านเรือนไทยหลังนี้เลย มันมีความรู้สึกแปลกๆ เซนส์ลึกๆในตัวผมมันบอกมาอย่างนั้น หลังจากที่บ้านเรือนไทยถูกแยกชิ้นส่วนมาที่บริษัท จัดการเริ่มปลูกกันเลย โดยไม่มีการทำพิธีใดๆ เจ้านายก็บอกให้ประกอบเลย ไม่ต้องทำอะไรให้วุ่นวาย เดี๋ยวต้องปรับปรุงอีกมากจะเสียเวลา ตัวผมเองก็เป็นคนควบคุมงาน งานเนี่ยก็ผ่านไปค่อนข้างที่จะติดขัดอยู่พอสมควร ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เครื่องมือเสียบ้าง คนงานเจ็บบ้าง ซึ่งผมเนี่ยก็พยายามไม่คิดอะไร คิดซะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเลยกว่าจะประกอบเสร็จเรียบร้อย ซ่อมแซมจุดที่ชำรุด ก็ดูดีกว่าเก่าขึ้นมาก น่าอยู่เลยทีเดียว หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เจ้านายก็บอกกับพวกเราว่า เดี๋ยวจะเลี้ยงฉลองให้ ว่าแล้วคืนวันศุกร์ก็มาถึง เจ้านายเนี่ยสั่งปิดบริษัทเลย วันนั้นเนี่ยไม่ต้องมีใครทำงาน ทุกคนเนี่ยต้องมากินเลี้ยงที่บ้านเรือนไทยกัน มีเหล้า เบียร์ ขนมนมเนย แล้วก็เครื่องดื่มอีกเพียบ ฉลองกันตั้งแต่เช้า ใครเมาเนี่ยก็นอนไป ตื่นมาเนี่ยก็กินต่อ ทั้งเจ้านาย ลูกน้อง สนุกกันเต็มที่ พอตกเย็น ลูกน้องคนอื่นๆ ก็ขอตัวกันกลับ ส่วนผมเองเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว ก็ว่าจะขอตัวกลับเหมือนกัน แต่เจ้านายเนี่ยก็ไม่ให้เรากลับ บอกเฮ้ยอยู่ก่อน เดี๋ยวจะมีงานเลี้ยงคืนนี้อีก ดึกๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับได้ไหม หรือถ้าไม่ไหวเนี่ยก็นอนที่นี่เลย ซึ่งงานเลี้ยงกลางคืนเนี่ยก็จะเหลือกันอยู่ห้าคน มีผม เจ้านาย เพื่อนผม เลขา และก็เพื่อนเลขาอีกคนเท่านั้น ซึ่งเลขาเจ้านายเนี่ยก็ชื่อพี่นก แกเนี่ยเป็นคนอีสานตัวเล็กๆสมชื่อ หน้าตาน่ารัก ตาคม ผมยาว แถมยังโสดอีกด้วย พนักงานหนุ่มๆในบริษัทเนี่ยก็ตามจีบ แต่แกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจใคร ช่วงกลางคืนก็เหลือแค่พวกเราที่สนิทสนิทกัน เจ้านายเนี่ยก็เอาเหล้าอย่างดีออกมาเลี้ยง ต่างคนเนี่ยก็ต่างคุยเรื่องราวต่างๆนานาอย่างสนุกสนาน เจ้านายแกเนี่ยก็คุยถึงเรื่องเรือนไทยของแกอย่างภาคภูมิใจ คุยกันเพลินๆ จนเวลาล่วงเลยเกือบเที่ยงคืน หุย ตายแล้ว ดึกมากแล้วนี่หว่า รถที่จะออกจากซอยบริษัทเนี่ยแม่งก็หมดไปนานแล้ว แม่งเอ้ย ลืมไปซะสนิทเลย เจ้านายบอกว่า งั้นไม่ต้องกลับ นอนที่บริษัทนี้แหละ พรุ่งนี้ค่อยกลับ ว่าแล้วเจ้านายก็ขอตัวขึ้นไปนอนก่อน เพราะเมาจนหน้าแดงพูดแทบไม่รู้เรื่องแล้ว แกบอกว่า ขึ้นไปนอนที่บ้านเรือนไทยด้วยกันสิ เดินไฟแล้วนี่ ในห้องโถงเนี่ยก็มีแอร์แล้ว เอาหมอนในห้องนั่งเล่นขึ้นไปนอนกันได้เลย ซึ่งพวกเราเนี่ยก็พยักหน้าเห็นดีด้วย ว่าแล้วเราทั้งสี่คนมีผม เพื่อนผม พี่นก และเพื่อนแก ก็ขึ้นไปนอนบนบ้านเรือนไทยนั้น คือนอนรวมกันแต่ละมุม พี่นกกับเพื่อนแกก็นอนติดทางเดิน ผมกับเพื่อนก็นอนมุมในสุด ด้วยความเมา ผมเลยหลับไปอย่างง่ายดาย มารู้สึกตัวอีกที ก็เพื่อนพี่นกเนี่ยมาเขย่าตัวผมกับเพื่อน ให้ตื่นมาดูพี่นกหน่อย สิ่งที่เห็นคือ พี่นกแกเนี่ยนั่งพับเพียบ และก็พนมมือหันหน้าไปทางประตูทางเดิน แกเนี่ยนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ซึ่งผมถามเพื่อนพี่นก แกเนี่ยชื่อพี่ติ๋ว ว่าพี่ มีอะไรครับ พี่ติ๋วแกก็เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ไก่นกก็ดี มันบอกกับพี่ว่ามันจะลงไปฉี่ข้างล่าง แล้วพอขึ้นมา มันก็นั่งอยู่แบบเนี้ย มันนั่งมาตั้งนานแล้ว พี่เรียกมันมานอนมันก็ไม่ตอบ เขย่าตัวมันก็ไม่ตอบ ช่วยไปดูให้หน่อยสิ พี่กลัว ว่าแล้วผมกับเพื่อนเนี่ยก็ค่อยๆเดินไปที่ร่างของพี่นก นั่งลงข้างๆเธอ พยายามเรียกชื่อพี่นก พี่นกพี่ เป็นไรเนี่ยทำไมไม่ไปนอน ไม่มีเสียงตอบ ทีนี้ผมเลยลองเอามือไปเขย่าแขนแก ซึ่งตัวแกเนี่ยเย็นมาก เย็นเหมือนน้ำแข็งเลย ผมก็เขย่าแขนเรียกชื่อแก แกก็ไม่ตอบ แต่แกนั่งลืมตา แต่เหมือนเม่อลอย เลยหันไปถามพี่ติ๋ว พี่ติ๋วพี่ พี่นกแกเนี่ยละเมอหรือเปล่า พี่ช่วยมาเขย่าตัวพี่นกให้ตื่นหน่อย ทีนี้พวกเราสามคนก็ช่วยกันเขย่าตัวพี่นก พี่ติ๋วแกก็ตบหน้าพี่นกเบาๆ เขย่าเรียกชื่อแกกันอยู่พักใหญ่ จู่ๆเนี่ยพี่นกก็ร้องกรี๊ดขึ้นมา แล้วร้องไห้ฟูมฟาย ปากก็พูดไม่ไปไม่ไป หนูกลัวแล้ว ไม่ไป ดูเหมือนแกจะกลัวอะไรบางอย่างมากๆ ว่าแล้วกว่าจะปลอบพี่นกให้ใจเย็นลงได้ ก็สว่างคาตา ความเมาเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้ง เพราะความตื่นเต้นที่ได้พบตรงหน้า หลังจากลงจากบ้านเรือนไทยเข้ามานั่งที่บริษัท พวกเราก็ถามพี่นกว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ พี่นกแก่เนี่ยเล่าว่า ตอนที่พี่กำลังจะนอนเนี่ยกำลังจะเคลิ้มเคลิ้มพี่ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อพี่ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยพี่ก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมา ก็เลยบอกกับพี่ติ๋วว่าเดี๋ยวจะลงไปเข้าห้องน้ำ พอไปเข้าห้องน้ำเสร็จกำลังจะเดินกลับมาขึ้นเรือน พี่ก็เห็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งใส่ชุดโจงกระเบนเหมือนในหนังเลย ยืนอยู่ตรงบันได คนแก่คนนั้นบอกกับพี่ว่า เขาเนี่ยชอบพี่มาก จะขอให้พี่ไปเป็นเมียเขา พี่เนี่ยก็ตกใจ ก็เลยร้องเรียกพี่ติ๋วกับผม แต่กลับไม่มีเสียงออกจากปาก แล้วจู่ๆ คนแก่คนนั้นก็เอามือมาปิดปากพี่ แล้วพี่ก็สลบไปเลย หลังจากที่ได้ฟังพี่นกเล่าก็แปลกใจ คิดว่าพี่นกอาจจะฝันไปเองหรือเปล่า หรือละเมอนั่งพับเพียบพนมมือ แล้วเอาความฝันมาปะติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวเอง หรือไม่พี่นกก็อาจจะเจอคนแก่คนนั้นจริงๆ แล้วตาแก่คนนั้นเป็นใคร พวกเราก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พี่นกแกเนี่ยก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้บ้านเรือนไทยแม้แต่ครั้งเดียว ดูแกเนี่ยจะหวาดกลัวเอามากๆ ขนาดเจ้านายเนี่ยใช้ให้ไปเช็คของที่โกดังที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรือนไทย พี่นกแกเนี่ยก็จะชวนผมไปเป็นเพื่อนทุกครั้ง ไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะเอาผมไปด้วย แกเนี่ยหวาดกลัวเอามากๆ ช่วงนั้นในผมกับพี่นกเนี่ยก็ตัวแทบติดกันเลย จนคนในบริษัทแซวว่า ผมเนี่ยจีบพี่นก แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลย พี่นกแกชอบมาเล่าให้ผมฟังว่า ช่วงนี้เนี่ยแกฝันร้ายบ่อยๆ แกฝันเห็นคนแก่คนนั้นมาขอไปเป็นเมีย แกเนี่ยไม่ค่อยสบายใจเลย นอนไม่ค่อยหลับ เหนื่อยมาก ผมพยายามปลอบใจแกไม่ให้แกเนี่ยคิดมาก ชวนแกไปทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาทำให้สบายใจ แต่มันก็ช่วยได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น พี่นกแกดูซึมเศร้าลง บางครั้งก็นั่งเหม่อลอย งานที่ทำก็ดูแย่ลง เช็คสต็อกผิดๆถูกๆ ใครมาเบิกของก็ส่งให้เขาผิดอยู่หลายเที่ยว จนเจ้านายต้องเรียกไปตักเตือนอยู่หลายครั้ง ผมกับพี่ติ๋วเนี่ยก็เป็นห่วงแกมาก พยายามเข้าไปคุย เข้าไปปลอบแก มีวันหนึ่ง พี่นกแกก็เหมือนมีอะไรจะบอกผมกับพี่ติ๋ว แกคงคิดอยู่นาน พอถึงเวลาเลิกงาน แกก็มาบอกผมกับพี่ติ๋วว่า คืนนี้เนี่ยไปนอนที่ห้องเป็นเพื่อนแกหน่อยสิ แล้วจะเข้าใจอะไรอะไรดีขึ้น ผมกับพี่ติ๋วก็งงในคำพูดแก แต่ก็รับปากไป ผมกลับไปที่บ้าน แล้วก็เก็บเสื้อผ้า จากนั้นเนี่ยก็ตรงไปที่ห้องพี่นกทันที คืนนั้นพี่นกแกก็นอนบนเตียงกับพี่ติ๋ว ส่วนผมเนี่ยก็นอนตรงประตู เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกทีก็เห็นพี่นกแกทาหน้าขาววอกเลยแกเนี่ยยืนรำอยู่ผมเนี่ยก็ช็อกเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมองไปที่พี่ติ๋วไม่ต้องพูดอะไรเลยครับแกเนี่ยนั่งคุมโปงตัวสั่นอยู่บนเตียงพี่นกแกเนี่ยก็ลำไม่หยุดแกไม่ได้ลำอย่างเดียวแกทำเสียงทำนองจังหวะด้วยเสียงนี่แหบๆเยือกเย็นยันค้างหนาวเข้ากระดูกเลยผมเนี่ยทนไม่ไหวแล้วกัดฟันแล้วรีบลุกไปเปิดไฟในห้องให้สว่างพอไฟในห้องถูกเปิดพี่นกแกเนี่ยก็ฟุบลงไปกับพื้นผมเนี่ยก็รีบเข้าไปดูพี่นกแกเนี่ยยังมีสติอยู่แต่แกเนี่ยดูเหนื่อยเอามากๆผมก็เลยถามพี่แกไปเฮ้ยพี่เล่นอะไรเนี่ยพี่หลอกพวกผมเหรอผมกลัวนะพี่เฮ้ยไม่เอาแบบนี้ดิพี่อย่าทำอย่างนี้ได้ไหมผมกลัวพี่นกเนี่ยแกก็เริ่มน้ำตาคลอบอกพี่เนี่ยไม่ได้แกล้งเห็นหรือยังล่ะพี่เนี่ยเป็นแบบนี้แทบทุกคืนเลยพี่บังคับตัวเองไม่ได้พี่เหนื่อยพี่กลัวช่วยพี่ด้วยนะและพี่แกเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาส่วนพี่ติ๋วเนี่ยแกได้สติแกก็ลงมาปลอบพี่นกวันต่อมาพี่นกแกก็ลางานเพราะทำไม่ไหวผมกับพี่ติ๋วก็มาทำงานตามปกติต่างก็ปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันดีกับพี่นกสงสารแกมากเลยผมก็แนะนำให้ลองไปปรึกษาพระดีไหมทำบุญพี่ติ๋วก็เห็นด้วยแต่เชื่อไหมครับเราตะเวนทำบุญกันหาพระถวายสังฆทานกันอย่างต่อเนื่องแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยพี่นกแกดูแย่ลงขาดงานบ่อยร่างกายแกก็เริ่มซูบผอมไม่กินข้าวกินปลาแกกลายเป็นคนเก็บตัวจนสุดท้ายแกก็ต้องลาออกจากงานเพราะทำไม่ไหวแล้วแกบอกว่าแกจะกลับไปอยู่บ้านที่ขอนแก่นไปอยู่กับพ่อแม่สักพักพ่อแม่แกมีร้านขายของก็คงจะพออยู่ได้ไม่เดือดร้อนรอจนอะไรอะไรดีขึ้นคอยกลับเข้ากรุงเทพมาหางานทำใหม่แกทิ้งที่อยู่เบอร์โทรให้บอกกับพวกผมว่าว่างๆก็ไปเที่ยวบ้านแกบ้างนะจะพาไปเที่ยวผมกับพี่ติ๋วก็รับปากว่าจะไปเที่ยวแน่นอนหลังจากที่พี่นกนั้นกลับบ้านไปแล้วผมกับพี่ติ๋วก็คอยโทรไปคุยกับแกอยู่เรื่อยเพราะกลัวแกจะเหงารู้สึกว่าแกเนี่ยจะดีขึ้นเมื่อไปอยู่ใกล้พ่อแม่เหมือนแกจะลืมเรื่องร้ายๆที่เคยเจอจนหมดสิ้นผมก็เลยถามแกว่าพี่เมื่อไหร่จะมาทำงานอีกครับถ้าพี่ไปไหนเนี่ยผมจะไปสมัครที่นั่นด้วยเป็นเพื่อนพี่นะพี่นกแกก็ขำและบอกกับผมว่าพี่เนี่ยก็อยากกลับไปทำงานนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่หรือจะได้กลับไปอีกหรือเปล่า นั่นคือครั้งสุดท้ายครับที่ผมได้คุยกับพี่นก หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครติดต่อพี่นกได้อีกเลยแกในปิดโทรศัพท์ไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ผมกับพี่ติ๋วก็กระวนกระวายกันมากจนได้วันหยุดยาวที่ตรงกันก็คือหลังจากวันนั้นเกือบเดือนเหมือนกันเราก็ขึ้นขอนแก่นทันทีไปตามที่อยู่ที่พี่นกให้ไว้ด้วยความหวังที่ว่าจะได้เห็นพี่นกออกมาต้อนรับเราแล้วไปเที่ยวกันตามสัญญา แต่ว่า มันไม่มีอีกแล้วครับ ไม่มีพี่นกอีกแล้ว ใช่ครับ พี่นกแกเสียแล้วแกในฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอในห้องนอนของแก แม่พี่นกเล่าทั้งน้ำตาให้ฟังว่า วันก่อนที่แกจะคิดสั้นแกก็มานั่งคุยกับแม่อยู่ดีๆ บอกกับแม่ว่าอยากแต่งงาน แม่ก็ยังแซวอยู่เลยไหนละลูกเขยแม่พามาให้แม่ดูตัวหน่อย พี่นกแกเนี่ยก็ยิ้มยิ้มแต่ก็ไม่พูดอะไรก็ขอโตขึ้นไปห้องนอน พอผ่านมาอีกวันแม่ก็ไม่เห็นพี่นกลงมากินข้าวก็เลยขึ้นไปตามที่ห้อง ก็เห็นพี่นกแกผูกคอตายไปแล้วแต่สิ่งที่แม่พี่นกเล่าแล้วทำเอาพวกเราขนหัวลุกคือ ตอนที่พี่นกตายแกในทาหน้าขาวใส่ชุดไทยเหมือนนางรำ แม่ก็ไม่รู้ว่าแกไปเอาชุดมาจากไหน พอพูดจบแม่น่ะก็ร้องไห้อีกครั้ง พวกเราก็พลอยร้องไห้ตามไปด้วยไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นผีตาแก่ที่บ้านทรงไทยมาเอาตัวแกไปเป็นเมียหรือแค่ แกคิดหลอนไปเองจนตัวเองนั้นกลายเป็นโรคซึมเศร้า ผมเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยจนถึงทุกวันนี้ แต่หลังจากที่กลับมากรุงเทพวันต่อมาผมกับพี่ติ๋วก็ไปยื่นใบลาออกพร้อมๆกันเพราะทนไม่ไหว ที่จะต้องกลับมาเจอบรรยากาศเก่าๆมองไปทางไหนก็จะคิดถึงแต่พี่นก พี่ติ๋วเองก็คงคิดไม่ต่างจากผม และที่สำคัญผมในเกลียดบ้านทรงไทยหลังนั้น ไม่อยากแม้แต่จะมองมันอีกเลยไปดีเถอะครับพี่นกไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหน ผมก็ยังคิดถึงพี่ตลอดจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจผมก็อาจจะหยิบยกมาทำเป็น อี พี ต่อไปก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ชอบและยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางกันเลยนะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook กันเลย อย่าลืมติดตามกันให้ครบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ